ทางร้านก็จะจับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แผ่นคลัตช์ทุกแผ่น O-ring ทุกตัว molding ทุกชิ้นนะครับ O-ring ทุกลูกครับ ลูกสูบเกียร์ บางคนเห็นคลิปของทางร้านนะครับ เห็นแผ่นคลัตช์บางอันก็เฮ้ยยังพอใช้งานได้ มันก็น่าจะใช้งานได้นะ แต่คำถามว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหน ใช้ได้กี่เดือน ใช้ได้กี่ปีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโอเวอร์ฮอลเกียร์ Honda CRV Gen 3 นะครับ นี่คือสภาพเกียร์ลูกนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรื้อพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าออกก่อนนะครับ จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับเกียร์ของลูกค้านะครับ เอา cover ออกแล้วนะครับ ท่อนบนกับท่อนกลางออกแล้วครับ ก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือเกียร์ Honda ที่บอกว่าอ่าง เอ้ยไม่ใช่กรองมันอยู่ในเกียร์ครับ ถอดไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็คือถอดไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพราะว่าตอนที่รื้อมันต้องพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวก็จัดการรื้อพวกนี้ออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ จะได้ล้างได้สะอาดหมดจด ชิ้นส่วนภายในเกียร์ก็มูฟไป ล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกสะอาดหมดแล้วนะครับ แต่นี้คือในส่วนของสมองเกียร์เดี๋ยวรื้อใน step ต่อไปนะครับ นี่คืออะไหล่ภายในเกียร์ลูกนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ สมองเกียร์ก็สะอาดหมดจดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มูฟจากจุดนี้ไปทำงานกันบนโต๊ะตรงนู้นนะครับ อะไรที่ร้านใช้นะครับ โอเคก็ชุดซ่อมนะครับ อันนี้กรองนอก กรองนอก กรองใน โมลดิ้ง ครบ แผ่นคลัตช์ ครบทุกแผ่นนะครับ อันนี้ประเก็นนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปประกอบกันทีละชุดนะครับ ชุดซ่อม โอเค เป็นนี้นะครับร่อน เริ่มเห็นร่อน แล้วก็จับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็คือทางร้านคือจะเอา ดีแล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ก็ประกอบมาถึง ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ครอบ ท่อนกลางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการโอเวอร์ฮอลเกียร์ Honda CRV Gen 3 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะ แผ่นคลัตช์นี่ก็ทุกแผ่นนะครับ คือบางแผ่น ถ้าดูดีๆ ถ้าจะทำแบบประหยัดนะมันก็ยังพอใช้ได้ แต่ว่านั่นแหละคือมันก็เสี่ยงไง ซึ่งพอเสี่ยงอ่ะความซวยจะอยู่ที่ใคร ความซวยจะอยู่ที่ลูกค้า หรือว่าความซวยจะอยู่ที่ช่างอย่างเงี้ยครับ ถ้าช่างรับผิดชอบก็โอเค ก็ไม่เป็นไร ลูกค้าก็เสียเวลาอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนไม่ครบนะ ใช้ได้สัก 4-5 เดือน 7-8 เดือน ร้านยังรับผิดชอบก็โอเค ก็ไม่มีปัญหา ร้านก็ซวยไป ก็ต้องรับความเสี่ยงร้อนไป แต่ถ้าสมมติว่าทำไปปุ๊บแล้วร้านที่ทำไม่รับผิดชอบกับความซวยก็จะตกอยู่กับลูกค้าอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าผมสบายใจที่จะโละทิ้งใหม่หมดดีกว่านะครับ ทำก็เอาดีๆทีเดียวจบนะครับ ลูกสูบเปลี่ยนทุกลูก โอริงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ สำหรับการโอเวอร์ฮอลเกียร์ของทางร้านก็จะประมาณนี้นะครับ